ไม่น่าเชื่อว่าคำทำนายนี้จากพระเถระชั้นผู้ใหญ่ แห่งวัดป่าแก้ว ที่ทำนายมาเนิ่นนานเหมือนมีตาทิพย์ ท่านรู้ได้อย่างไรว่าประเทศจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น เชกเช่นคำทำนายของท่านฤาษีลิงดำ ศิษย์เอกหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ว่าประเทศไทยจะสู่ยุคศิวิไลในยุครอสิบ หมู่มารที่คิดทำลายชาติจะเกิดพ่ายแพ้ ด้วยบุญบารมีขององค์พระมหากษัตริย์จนสิ้นมาลายสูญอีกที่สุด ยุคชาวศิวิไล จากสิงหาคมนี้เป็นต้นไปจะเริ่มต้นยุคศิวิไลใครขอย้ำ พระทศธรรมช่วยไทยให้น้อมนำ จะครองราชย์โดยธรรมสวัสดี สิ้นสุดยุคปลองดองของพระคุณ ยุคพระเดชจะเกื้อหนุนทุกพื้นที่ กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ฤทธวี ทั่วโลกจะสดุดีพระจอมไตร ทหารไทยเข้มแข็งด้วยแรงฤทธิ์ คำสั่งจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งหาไหน กฎระเบียบตัดผมสั้นกันทั่วไป นายพลใหญ่จนถึงทหารเกณฑ์ ใครทำผิดอย่าคิดว่าจะหนีรอด ฟ้าจะผ่าไปตลอดให้เพิ่งเห็น มหาชนจะอวยชัยใต้ร่มเย็น พระทรงชัยจะให้เห็นด้วยฤทธา การเมืองที่ปลิ้นปล้อนจะดับสูญ ที่จาบจ้วงทวงบุญคุณจะหายหน้า ที่ปากร้ายให้ปลดรูปพระราชา จะถึงคราวิบัติซ้ำกรรมตามทัน สีเสื้อจะสลายหายแบ่งข้าง ประชาต่างยึดพระองค์ดำรงมั่น แม้สีส้มที่เกิดใหม่ตายกลางคัน ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอีกหลายปี ประเทศกลายเป็นแดนศิวิไล ทั่วโลกจะหลั่งไหลเยือนถึงที่ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำคลองปฐพี ในยามที่โลกเข้าสู่ยุคสงคราม จบคำทำนายของหลวงปู่ จงตรองดูด้วยปัญญาที่มาถาม หมดยุคพ่อองค์รอเก้าเฝ้าห้ามปราม ยุคพระรามรอสิบไซไม่รีรอ ผิดเป็นผิดอย่าคิดว่าจะปราณี จงกลับตัวเป็นคนดีกันเถิดหนอ อย่ารอวันที่ฟ้าผ่าน้ำตาคลอ หลวงปู่ขอบิณฑบาตอาจสายไป คำทำนายของสมเด็จ